ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วหลัดแนะนำตัวเองนิดนึงว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ดิฉันนนทิพาหมายสุขค่ะ
ครับแล้วหลัดอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ปิ่นเกล้าค่ะ
อยู่ปิ่นเกล้าเนาะครับนะทีนี้เราเข้าเรื่องเลยวันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสนะคุยกันนหลัดแล้วก็ได้รู้จักกันมานานแล้วเราทำธุรกิจด้วยกันนะไม่ได้มีโอกาสคุยถึงเรื่องนะของความประทับใจนะจากโสมเกาหลีโมจักเพราะว่านหลัดมีอยู่หลายโรคด้วยกันนะแล้วก็ทานโสมประทับใจมากๆนะทานมานานกี่ปีแล้วนะหลัดนะ
ค่ะ ทานถึงตอนนี้ก็ประมาณ3 ปีฝ่าค่ะ
3 ปีเนาะครับทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นหลัดมีโรคประจำตัวอะไรบ้างครับ
ก่อนที่จะรู้สึกตัวก็คือเป็นไวรัสตับอักเสบ c
ไวรัสตับอักเสบซี
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตับแข็ง 60% แล้วก็มีเชื้อของมะเร็งอยู่ด้วย แต่หมอไม่บอกว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์
ตับแข็ง 60%
ค่ะ
และมีเชื้อ
มะเร็ง
มะเร็งด้วย
ค่ะ
ครับแล้ว
แต่มะเร็งหมอไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อไม่บอกว่าเท่าไหร่แต่บอกมีเชื้อด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเมื่อ3 ปีที่แล้วที่รู้
3 ปีที่แล้วค่ะ
ครับและนอกจากว่าไวรัสตับซีแล้วเนี่ยนะเกล็ดเลือดยังเป็นเกล็ดเลือดต่ำด้วยใช่ไหม
เกล็ดเลือดต่ำค่ะ
อืม
เกล็ดเลือดต่ำก็หมายความเหมือนกับว่าเลือดของเราไม่แข็งแรงไม่สามารถที่จะนำพาไปเลี้ยงอวัยวะทุกส่วนของเราได้ พอเราจะมีอาการเราก็จะ
อืม
ร้อนในตัวล้างร้อนในร่างในกายแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำงานได้ ต้องนอนอย่างกับที่นอนนิ่งๆอย่างเดียวให้เกล็ดเลือดมันเสมอ
อืมครับ
แล้วเราก็ทำงานไม่ได้
ครับอาที่รู้ว่าเป็นไอไวรัสตับซีเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะล่ะ
เมื่อประมาณ 30 ปีก่อนดิฉันได้ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
อืม
แล้วเขาได้สมัยนั้นไม่มีการตรวจเลือด
อ๋อเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วอืม
เขาก็ไป ค่ะเขาก็ไปเอาเลือดมาใส่ให้กับเรา
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นจนอยู่มาตั้ง 20 กว่าปี
อืม
มันก็มีอาการอ่อนเพลียลงอ่อนเพลียลงจนทำงานไม่ได้ แล้วก็ไปหาหมอตรวจ หมอก็บอกว่า คุณไปติดเชื้อไวรัสตับซีมานะ ก็ ทำการรักษาอยู่เนืองๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลก็ตัดสินใจถามหมอว่า หมอดูแลหนูมาตั้งหลายเดือนแล้วหนูไม่เห็นดีอะไรอะไรดีขึ้นเลย หมอจะเอายังไง หมอบอกว่าถ้าคุยกันจริงๆแล้วว่าโรคของคุณเนี่ย ก็รักษาได้ แต่ว่าค่ารักษามันสูงมากเอาสูงเท่าไหร่หมอลองวิจัยให้หนูเราคิดมาให้หมดเลย หมอก็บอกว่า ประมาณ680,000
โอ้ค่ารักษาเนี่ยนะ
ค่ะ680,000เอาทำไมมันแพงขนาดนั้นล่ะคะคุณหมอ อ๋อ เพราะว่ายาเข็มละ15,000เนี่ยสามารถฉีดเข้าร่างกายของคุณป้าเนี่ยได้ครึ่งเดียว
อืม ครับ
อีกครึ่งหนึ่งต้องทิ้งไป เพราะว่าร่างกายคุณป้าน่ะรับไม่ได้ ถ้าฉีดแล้วมันจะออกทางทวารทั้งห้าคือเลือดมันจะไหล
อืม
เหมือนกับว่าเกล็ดเลือดของเราเนี่ย มันต่ำมันไม่มีความหนึบเหนียว มันจะเหมือนน้ำมันพร้อมที่จะไหลออกจากร่างกายเราทุกขณะถ้าหากว่าเรามีอาการยังไง
อ๋อมันก็จะไหลออกง่าย อ๋อ ครับ
ดิฉันก็ถามว่า และรักษาแล้วจะดีขึ้นไหมหมอมีโอกาสหายไหมหมอบอกว่าไม่มีโอกาสหายคุณป้าโรคนี้นอกจากว่าเราจะดูแลสุขภาพของเราดี ถ้าหากว่าดูดีมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเราดูไม่ดีเราก็จะทำอะไรไม่ได้เราก็จะนอนง่อยเปี้ยเสียขาไปเลย
อ๋อที่ว่า680,000เนี่ยก็ไม่สามารถจะการันตีว่าหายได้
ค่ะ ไม่หายหมอไม่รับรองดิฉันก็เลย
ไม่รับรอง
ตัดสินใจไม่รักษา
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อแล้วทำยังไงมีทางอื่นเหรอ
มันก็ไม่มีทางเลือกแต่ก็อยู่วันหนึ่งก็ มีสุภาพบุรุษ คนรู้จักกันนิดหน่อยพาโสมเกาหลีขวดนี้มาให้ดิฉันทาน
อืม
ก็ไปหาดิฉันอยู่ประมาณ2
อืม
ครั้งแนะนำให้ดิฉันซื้อดิฉันก็ตัดสินใจซื้อคิดซะว่าอ่ะ680,000รักษาดิฉันไม่ได้
ครับ
เอาละวะแค่นี้ไม่เป็นไร ถึงกินไม่ดีก็ไม่เสียดายเงิน
คือโสมเกาหลีตังกุจักขวดเนี้ยนะ
ค่ะขวดใหญ่ขวดนี้แหละค่ะ
ครับครับนรัต
ดิฉันก็ซื้อไว้
เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่นรัตเป็นตอนนั้นเนี่ยนะเป็นอาการมากขนาดไหน
ก็นอนอยู่กับที่ทำงานไม่ได้เลย
ครับ
ค่ะซึ่งผู้แนะนำก็รู้จักกับดิฉันดีก็ไปถามลูกชายของดิฉันว่าอ้าวทำไมลูกเขาทำไมแม่เธอเขาไม่ค่อยพูดกับฉันเลยลูกชายดิฉันบอกว่าก็แม่ฉันใกล้จะตายแล้วไงก็จะพูดได้ยังไง
พอถึงขนาดบอกว่าใกล้จะตายเลยนะแสดงว่าเป็นมากเลยเนาะครับแล้วภาพที่ในจอเนี่ยนะครับนรัตทานโสมหรือยัง
ค่ะใกล้จะตายเป็นมากค่ะ อันนี้ทานแล้ว
ในภาพนี้ ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ทานมาประมาณ1 เดือน
แล้วเดี๋ยวลองดูภาพในจออันนี้ทานไปแล้ว1 เดือน
ค่ะก็ลุกขึ้นได้
อ๋อ อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้แสดงว่าลุกไม่ได้เลยอ๋อ
ลุกไม่ได้ ค่ะ
ตอนนั้นทานเยอะไหมครับนรัตที่ว่าทานมา1 เดือน
ก็ทานหนึ่งช้อนเช้าเย็น
เช้าเย็น
แต่ทานอาทิตย์แรกก็รู้สึกว่าร่างกายตอบสนองรู้เรื่องดีแล้ว
รู้สึกว่าดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
พอทาน
ก่อนทราบข่าวว่าก่อนจะทานเนี่ยเอาโสมไปตั้งไว้อยู่หลายวันเหมือนกันใช่ไหม
2 อาทิตย์ได้ประมาณ2 อาทิตย์
ไปตั้งไว้เกือบ2 อาทิตย์นะที่ไม่กล้าทานเพราะอะไร ตอนนั้น
ก็ยับยั้งชั่งใจว่ากินแล้วถ้ามันดีเราก็จะไม่โดนลูกชายว่าถ้ากินแล้วไม่ดีเพราะลูกชายคนเล็กจะเป็นคนที่ปากจัดมาก
อ๋อ อืม ปากจัดมากก็คือพูดง่ายๆคือเป็นห่วงเรา
เป็นห่วงเรา
คอยดูแลเราอยู่
ค่ะ
เขาพูดอยู่ประโยคนึงเขาบอกว่าแม่เนี่ยถ้าเป็นอะไรไปหรือเสียชีวิตไปเนี่ยไปหาซื้อตามตลาดนัดไม่ได้ก็ต้องดูแลแม่เขาอย่างดีนะครับนะตอนนี้เนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจทานโสมเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะ
ก็ประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เลย
ค่ะ
แล้วที่ทราบข่าวมาว่าแอบทานด้วยใช่ไหม
แอบทานไม่ให้ลูกรู้
กลัวลูกชายว่าครับ
กลัวลูกจะรู้
แล้วยังไงต่อทีนี้
ก็ทานไป1 อาทิตย์ก็รู้สึกว่าอาการมันเริ่มดีขึ้นเราก็บอกกับลูกว่าเออ ยาดีนะเนี่ยแม่กินแล้วมันก็ดีขึ้นลูกชายก็บอกว่าฉันก็คิดว่ามันดีเหมือนกันนะเพราะว่าเห็นเธอหน้าตาดีซึ่งเขาอะกับดิฉันอาจจะพูดกันเหมือนเพื่อน
อ่า ครับ
เป็นเธอเป็นฉัน
อ่าฮะ
แต่ก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าคนไข้ใกล้จะตายแล้วถ้าทานมันดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปแน่นอน
อ๋อเหมือน
เขาก็ไม่กล้าท้วง
คล้ายๆเหมือนโบราณอะไรอย่างนั้นนะอ๋ออืม
ค่ะเขาก็ไม่กล้าท้วง ก็ดิฉันก็เลยทานมาเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับนะคะ
ครับ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะนหลัดทานโสมมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่ปีแล้ว
ประมาณ3 ปีกว่า
3 ปีกว่านะครับตอนนี้ทานต่อเนื่องเลยใช่ไหม
ทานต่อเนื่องค่ะไม่หยุดเลยสักวันเดียว
ครับเมื่อก่อนไม่กล้า
ไม่กล้า ค่ะ
นะครับ
กลัวโรคมันกลับมา
ใช่ไหมครับนะตอนนี้ก็คือในเรื่องของทางการแพทย์ได้ดูแลไหมนหลัด
ก็ไป6 เดือนไปเช็คแล้วก็ไปอุลตราซาวด์ตับ
อืม
แต่หมอก็บอกว่าตับดีแล้วแล้วก็คุณป้าอยากฟังข่าวดีไหมอ๋ออยากเชื้อมะเร็งของคุณป้าหายไปแล้วด้วยนะ
อืมครับ
แต่อีตอนที่มีเชื้อมะเร็งดิฉันถามว่ามีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์หมอบอกว่าป้าอย่ารู้เลย รู้แค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อคุณหมอแย้มๆว่ามีเชื้อมะเร็งด้วย
ค่ะ ก็คงจะมีมากแต่เขาไม่กล้าบอกเราค่ะ
ครับ แต่ไม่กล้าบอกว่า ให้กับคนป่วยคือนหลัดนะเดี๋ยวจะเสียกำลังใจอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่คงประมาณนั้น
โอ้ครับ
แต่ตอนเนี้ย
ตับแข็ง 60%เลยเนาะ
60% แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
อืม ดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็เชื้อมะเร็งไม่มีแล้ว
ค่ะ มันเชื้อมะเร็งหายหมด
อืมครับ
แต่ตับก็ยังดีขึ้นมากเลยอ่ะก็หมอไม่บอกว่าแข็งแล้วอ่ะ
ครับ
ทุก6 เดือนต้องไปอุลตราซาวด์ตับแล้วก็ตรวจเลือด
ครับแล้วปัจจุบันนี้นหลัดทานโสม มาทั้งหมด3 ปีแล้วแล้วก็ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นของโสมได้ทานด้วยไหมที่วางอยู่ตรงนี้ได้ทานด้วยไหม
ดิฉันทานหลายตัวค่ะพานาเดียก็ทานกระชายดำก็ทานค่ะ
ครับ พานาเดียคือพานาเดียตัวนี้ช่วยอะไรได้บ้าง
ตอนนี้ช่วยในเรื่องของไขข้อกระดูกค่ะ
นี่ ครับ พานาเดีย
กระดูกเพราะว่าดิฉันเป็นคนทำงานหนัก
ครับ
ชอบทำไม่ชอบอยู่เฉยอันนี้ถ้าปวดเมื่อยดิฉันก็จะทาน
อืม ครับ แล้วเรามีภาพอดีตของนหลัดนะฮะเอาไว้ให้ดูด้วยก่อนทานและหลังทานแล้วนี่คือภาพปัจจุบันวันนี้สวยไหม นะสวยนะครับนะยืนยันได้เลยนะแล้วก็ลิปแอนไวท์ตัวนี้นหลัดทานด้วยไหม
ทานค่ะอยากสวย
ทาน อยากสวยอันนี้ลิปแอนไวท์ช่วยอะไรบอกนิดนึงเหมือนมันก็ต่อยอดจากโสม
ค่ะ อ๋อ ก็เขาบอกว่าถ้าอยากจะหน้าอมชมพูก็ต้องทานลิปแอนไวท์ดิฉันก็อยากสวยเพราะว่าผิวพรรณเรา อายุมันมากแล้วมันก็เหี่ยวย่นลง
อ่าครับ
พอทานแล้วก็รู้สึกว่าหน้าใส
อ่าฮะ
ชะลอความแก่ของเราได้
ครับ
ผิวมันก็จะใสขึ้น
นะครับนะทีนี้เนี่ยนหลัดนอกจากตอนนี้ทานยาแล้วเนี่ยนหลัดยังได้ทำธุรกิจกับเราด้วยเริ่มต้นจากประทับใจสินค้าและตอนนี้เป็นผู้บริหารระดับ SD และได้ไปสัมมนาต่างประเทศนะพร้อมผมมาแล้วนะ1ทริปและทริปหน้าจะไปเกาหลีใต้ด้วยกันพร้อมกับครอบครัวของนหลัดด้วยในด้านของธุรกิจนหลัดมั่นใจยังไงบ้าง
อ๋อมั่นใจ100%เลยค่ะเพราะว่าถ้าอายุขนาดนี้แล้วความรู้ขนาดนี้คงไม่มีใครเขารับเราเข้าไปทำงานแล้ว
ครับ
เรามาตรงนี้เขาไม่ต้องถามว่า
อืม
อายุเท่าไหร่ความรู้เท่าไหร่
อืม
ใช้ความสามารถของตัวเองทำมากได้มากขยันน้อยก็ได้น้อย
ครับ ครับนะแล้วหลังจากนี้เนี่ยถ้ามี ผู้ที่ดูซีดีชุดนี้นะที่เราคุยกันนั่งคุยกันแบบนี้นะแล้วถ้าเกิดว่าเขายังไม่มั่นใจว่าโสมเกาหลีของจับ
อ่า
จะดีจริงหรือมั่นใจขนาดไหนนะหลัดมีคำพูดอะไรที่ให้ผู้ที่ชมวิดีโอเราเนี่ยนะมั่นใจบ้าง
อ๋ออันบริษัทพอลลีน่าเน็ตเวิร์คของเรานี่นะคะเป็นทางเลือกของแพทย์อีกทางหนึ่งซึ่งโรคบางอย่างเนี่ยหมอไม่สามารถรักษาให้เราดีขึ้น
อืม อืม อืม
หรืออาจจะพูดว่าหาย
ครับ
ก็ลำบากแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งทุกโรคทานขึ้นมาแล้วดีขึ้น
อืมนั่นแหละ
จะหายหรือไม่หายอยู่กับ อาการของโรคที่เป็นมากหรือน้อยแล้วก็ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองด้วยว่า
อืม ครับ อืม
ไม่ใช่เป็นหวัดแล้วก็กินน้ำแข็งแล้วก็บอกว่าไม่หายหวัดไม่ใช่
อ่า
ต้องทานอย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอ
อืม
สำหรับตัวดิฉันเองก็ทานต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกวัน
ครับคือมั่นใจ
มั่นใจ100%
100%นะครับสำหรับธุรกิจหัวหน้าและส่งผลิตของคุณจับ
ค่ะ ค่ะ
นะดังนั้นเราขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะจาก SD ออนทิพาหมายสุขไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณมากนะครับแล้วล่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ